หลังจากคำวินิจฉัยที่ออกมาคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลขึ้นเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะ การสิ้นสุดสภาพของนายกรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้เป็นผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญน่าคิดว่าคดีต่างๆที่รออยู่ อย่างเช่นการชี้มูลการทุจริตในคดีจำนำข้าวจะส่งผลต่อสถานะของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และคณะรัฐมนตรีภายใต้การรักษาการของคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลหรือไม่ ติดตามรายงานจากคุณสุการดาสินขจิตค่ะ
ถ้าดูจากรายชื่อครม.ยิ่งลักษณ์หนึ่งที่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวจากเหตุคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เท่ากับว่าครม.รักษาการภายใต้การนำของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลจะมีผู้ที่ทำหน้าที่ตามมาตรา 181 ของรัฐธรรมนูญรวมทั้งสิ้น 23 รัฐมนตรีรักษาการใน 36 ตำแหน่งค่ะ นั่นเพราะนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวม 2 ตำแหน่งและมีรัฐมนตรีในครม.ยิ่งลักษณ์หนึ่งที่ต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีก 9 คนด้วยกันประกอบไปด้วยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนายปลอดประสบสุรสวดีนายกิติรัตน์นรนองพลตำรวจเอกประชาพรมนอกนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภานายสันติพร้อมพัฒน์และนายสิริวัฒน์ขจรประสาท แต่ครม.รักษาการก็มีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่ารัฐมนตรีบางคนได้พ้นจากตำแหน่งและกลับมาทำหน้าที่ใหม่จะยังคงสามารถทำหน้าที่ต่อไปได้หรือไม่หรือจะต้องพ้นจากตำแหน่งไปเลย โดยนายพงเทพเทพกาญจนาบอกว่าจะต้องทำหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อให้มีความชัดเจนเกี่ยวกับรัฐมนตรีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ ส่วนครม.จะลงมติเลือกนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามมาตรา 181 และตามกระบวนการนั้นต้องนำชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมและรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งก่อนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญญาณถึงจะทำหน้าที่ตามกฎหมายได้ นายนิวัฒน์ธำรงถือเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญกำหนดโดยเฉพาะมาตรา 171 ที่ให้นายกรัฐมนตรีเป็นสสต่างกับแคนดิเดตที่หลายๆคนพูดถึงและก็เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือนายพงเทพเทพกาญจนาซึ่งเป็นรัฐมนตรีคนนอกที่สำคัญนายนิวัฒน์ธำรงไม่มีความเสี่ยงทางการเมืองโดยเฉพาะคดีทุจริตรับจำนำข้าวที่ปปช.นัดประชุมพิจารณาคดีในวันพรุ่งนี้ แม้จะมีกฎหมายรองรับผู้ที่ขึ้นมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการแต่ก็ไม่มีกฎหมายและก็รัฐธรรมนูญที่ระบุข้อบัญญัติใดในการที่จะมีการปรับครม.หรือว่าแต่งตั้งรัฐมนตรีเพิ่มเติมค่ะ เมื่อมีรัฐมนตรีบางคนต้องพ้นจากตำแหน่งดังนั้นจึงเท่ากับว่ารัฐมนตรีรักษาการที่เหลืออยู่จะต้องบริหารราชการแผ่นดินโดยแบ่งอำนาจหน้าที่การกำกับดูแลให้ทั่วถึงก่อนครม.ชุดใหม่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อไป ระหว่างนี้ย่อมหมายถึงนายนิวัฒน์ธำรงนี่แหละค่ะที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลเข้าหารือกับกกต.เพื่อพิจารณาร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปและเป็นผู้ที่นำร่างกฎหมายขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมรวมถึงรับสนองพระบรมราชโองการและลงในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ แต่จะกำหนดวันเวลาเดิมคือวันที่ 20 กรกฎาคม 2557 หรือไม่ยังคงต้องติดตามผลการหารือในบ่ายวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ค่ะ หากแต่ว่ากกต.ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ทางการเมืองจึงแสดงเจตนาที่จะบัญญัติไว้ในร่างกฎหมายว่า หากเกิดเหตุที่จะนำไปสู่ความเสียหายร้ายแรงแก่ประเทศชาติหรือประชาชนหรือมีเหตุจลาจลหรือเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็นอย่างอื่นนั้นกกต.แจ้งนายกรัฐมนตรีทราบเพื่อพิจารณาดำเนินการตรากฎหมายเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปได้ และในวันพรุ่งนี้แม้ครม.รักษาการภายใต้การนำของนายนิวัฒน์ธำรงจะไม่ได้รับผลทางการเมืองโดยตรงจากกรณีปปช.เตรียมพิจารณาชี้มูลคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวแต่สำหรับอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอาจต้องติดตามผลเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้หมายถึงการพ้นจากตำแหน่งทางการเมือง แต่หากปปช.ชี้มูลความผิดในคดีทุจริตรับจำนำข้าวนั่นหมายถึงการถูกถอดถอนและการถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองที่ไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งสสครั้งใหม่ได้ค่ะ